ค่ะ ดูที่เนี่ย ท้องฟ้าก็งาม ผักก็งาม อ๋อ ตัวนี้ก็เป็นดอกที่น่าจะเป็นต้นที่ลาฟคิดว่านะ ดูผักกาดสนิมที่คะเยอะเลย เรา <laughs> จะเก็บดีไหมอะ ผักกาดสนิมเยอะแยะเลยเพื่อนๆ ดู เยอะมากเลย เราจะเก็บดีไหม ดูสิ เนี่ย ไปลากออกนะ ไปลอก ไม่ใช่ลาก เนี่ย อุ้ยกำลังกินเลยอ่ะ นะ เอาสักหน่อยนะ มันจะอดใจว่าได้ไหมเนี่ย โอ้ยข้างบนนั้นก็ยังอ้วนเลย เพื่อนๆดู เราขอเอาไปนิดเดียวนะ นี่กอหนึ่ง นี่ เพื่อนๆดู โอ้ยอย่างงามเลย นู่นอีกเยอะเลยค่ะหนู ขอเอาแค่นี้แล้วกัน นู่นจ้า อีกจ้า นู่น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  ตรงนู้นอีก นี่อีกจ้า นู่นออกดอกเยอะแล้ว อันนี้กำลังจะออกดอกเลย นั่นก็เหมือนกันค่ะ โอ้ยกำลังกินเลยจ้ะ ดูดิ โอ้สรุปแล้วผักเยอะกว่าคน ผักกาดสนิมรอบเขาเลยจ้า ทางนี้อีก เยอะเลยจ้า โอ้โห ไกลๆนู้น ผักเสี้ยนฝรั่ง เนี่ยผักกาดสนิมเยอะจริงๆ รอบเขานี่เลยจ้ะ เยอะจริงๆผักกาดสนิมแต่เราจะไม่ขึ้นเขาไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บแค่ตำๆ เนี่ยจ้า วันนั้นเราเอาไปเราก็ดอง อร่อยอยู่นะคะ ดองให้เปรี้ยวๆ เดี๋ยวแช่แข็งไว้ นี่อีกจ้า นู่นออกดอกมาแล้ว นู่นอีก อุ้ย นี่กำลังงามเลย มีคนเข้ามาทักทาย คนแถวนี้แหละค่ะ อุ้ยงามๆเพื่อนๆคะ โอ้ยเราอดใจไม่ได้ เราขอเก็บหน่อยนะ อย่าว่ากันนะ นี่ อุ้ย งามขนาด นี่จ้า ดูกอนี้สิคะโอ้โหยอดกำลังอวบเลย เราไม่อยากขึ้นไปข้างบนเลย <laughs> เราจะอดใจได้ไหม นู้นตรงนู้นอีก เดี๋ยวขึ้นดิขึ้นดิขึ้นดิขึ้นไปดูหน่อย ขึ้นไปลุ้น นี่เราจะถ่ายเพื่อนๆดูเขานี้ทั้งลูกเลยเนี่ย มีทั้ง ลาบ แล้วก็ที่สำคัญผักกาดสนิมเยอะมากค่ะ ดูกอนี้ กอนี้กอนี้ กอนี้บานหมดแล้วไม่เอา ดูกอนี้ อุ้ย เพื่อนๆ นี่ก็บานแล้ว เยอะมากเลยเพื่อนๆค่ะต้องขนาดนี้นะกำลังกิน เรื่องนั้นเนี่ยผักกาดสนิมต้นขนาดนี้กำลังกินระวังร่วงนะเนี่ย
ลงไปนะคะ
นี่กอนี้เนี่ยเราว่าจะเอาค่ะ อดใจไม่ได้แล้วต้องเอา เพื่อนดู โอ้ย ดูดูดู ทำยังไงจะเอาได้อีก นี่นะ ดู ทิ้งไว้3ยอดแล้วกัน เอาไม่ถึงเดี๋ยวจะกิ้งลงไปก่อน <laughs> วันนี้แดดหุบๆ ไปแล้วก่อนนี้ต้องเอา อดใจไม่ได้ เพราะ อ๋อโอ้ยเห็นนั่นน่ะ อันนั้นล่ะ <laughs> อันนี้ก็งาม โอ้ เอาเท่าที่ได้ค่ะ เดี๋ยวจะตกเขา นี่จ้า นี่จ้าเพื่อนๆ อย่างงามเลย ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปนะคะ อันนี้เราจะลองดองอีกค่ะ คราวแล้วดองแล้วอร่อยมากเลย แต่ไม่ได้ให้เพื่อนๆชม เดี๋ยวคราวนี้ทำให้ชมนะคะ สวัสดีค่ะ Thanks for watching my friend. Bye bye. ที่เก็บมาทั้งหมดเลย เดี๋ยวคงต้องเอาดองค่ะ เพราะว่ากินไม่ทันจ้ะ เยอะ <laughs> เยอะมาก